ทุกคนจะถามว่ามีทองที่ Fort Knox จริงไหม ถ้าตรวจสอบว่ามีทองอยู่จริงๆนะครับแน่นอนว่าคนจะมั่นใจครับจะทำให้ภาพของทองก็ยังดีครับความน่าเชื่อถือของอเมริกาก็ยังดีอยู่แต่ในกรณีกลับกัน ถ้าหากว่าหายไปคนจะเริ่มกังวลกับเศรษฐกิจของอเมริกาหรือความกังวลเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของอเมริกาครับเพราะทองไม่ได้มีจริงอย่างที่เขาคุย จะทำให้คนเนี่ยเทดอลลาร์และหันไปซื้อตัวของทอง ที่เป็น safe haven มากขึ้นนะครับ
มีการตรวจสอบครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับในวันที่ 23 กันยาปี 1974 ซึ่งเคสนี้ก็เป็นเคสล่าสุดที่คุณอีลอน มัสก์นะครับก็จะในทีมงาน DOS เนี่ยจะเข้ามาตรวจสอบในรอบนี้นะครับหากมีปัญหาเกี่ยวกับปริมาณหรือคุณภาพที่ไม่เพียงพอเนี่ยอาจสร้างความสูญเสียนะครับในฐานะมหาอำนาจทางการเงินนะครับหรือแม้ในอดีตเองเนี่ยแม้แต่เฟดเองก็ยังไม่เคยที่จะกดดันให้มีการตรวจสอบเลยนะครับ
มันมีประเด็นหนึ่งนะฮะที่ฮอตฮิตมากประมาณครึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเรื่องของ Fort Knox นะฮะคลังเก็บทองคำของอเมริกาเนี่ยเริ่มจะมีการเข้าไปสำรวจนะครับแล้วมันก็ Impact ต่อเขาเรียกว่าต่อการลงทุนของทองคำนะฮะช่วยอธิบายเคสนี้หน่อย นะว่า Fort Knox เนี่ยคืออะไรแล้วก็มันจะส่งผลอะไรยังไงถ้าเข้าไปดูแล้วมันอาจจะมีหรือมีเกินอะไรแบบเนี้ยหรืออาจจะไม่มี เชิญครับ
ถ้าในมุมของผมนะครับเรื่องของ Fort Knox เองเนี่ยคือมันเป็นที่สงสัยครับเพราะว่าทุกงานสัมมนาที่ผมไปออกเนี่ย ทุกคนจะถามว่ามีทองที่ Fort Knox จริงไหม ผมก็จะตอบว่า เขาเชื่อกันแบบนั้น เพราะว่าผมอ่ะไม่เคยเข้าที่นั่นไม่ได้แน่ๆครับเราเห็นด้วยตาไม่ได้นะครับเห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้เราก็ต้องเชื่อมั่นว่าในระบบเขามีจริง สิ่งที่หลายคนถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดมันไม่มีล่ะนะครับเราขอคุยเรื่องของ ความเป็นจริงก่อนนะครับว่าถ้ามีกับไม่มีเกิดอะไรขึ้นแล้วผมคิดอย่างไรนะครับถ้าเบื้องต้นเนี่ยถ้ายืนยันว่า
แทรกนิดนึงแทรกนิดนึง แทรกนิดนึงนะฮะใครเข้าใจเรื่อง
ครับ ครับ
Fort Knox อยู่แล้วเนี่ยจะเข้าใจนะถ้าใครเพิ่งติดตามทองคำ มันเป็นที่เก็บทองสำรองของอเมริกาใช่ไหมฮะที่ไม่มีคนทั่วไปเข้าไม่ได้แน่นอนแต่ตอนเนี้ยเริ่มมีคนอยากจะเข้าไปสำรวจนะฮะว่า
ครับ
ทองคำยังมีครบตรงนั้นไหมอ่ะเชิญคุณท่านต่อนะฮะครับ
ขอโทษทีครับผมคงตกประเด็นนี้ไปนะครับก็คือทุกประเทศอ่ะบางประเทศไทยยังฝากทองที่อเมริกานะครับ ยังมีฝากนะครับบางส่วนนะครับผมแล้วก็หลายประเทศอย่างเช่นเยอรมนีก็มีการฝากทองที่ Fort Knox นะครับหลายๆอันอยู่ในรวมที่นั่นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนี้ถ้าตรวจสอบว่ามีทองอยู่จริงๆนะครับแน่นอนว่าคนจะมั่นใจครับ ว่าเฮ้ยทองมีอยู่จริงนะครับแล้วก็ทองสำรองตามจริงสิ่งนี้จะทำให้ภาพของทองก็ยังดีครับความน่าเชื่อถือของอเมริกาก็ยังดีอยู่นะครับผมทองมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้มากอะไรครับแต่ในกรณีกลับกัน ถ้าหากว่าหายไป ในกรณีที่หายไปนะครับแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าคนจะเริ่มกังวลกับเศรษฐกิจของอเมริกาหรือความกังวลเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของอเมริกาครับเพราะทองไม่ได้มีจริงอย่างที่เราคุย
อืม อืม
จะทำให้คนเนี่ยเทดอลลาร์และหันไปซื้อตัวของทอง ที่เป็น safe haven มากขึ้นนะครับ
อืม
ราคาทองมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นทันที แต่ถ้าถามผมนะ
อืม
ถามว่ามีจริงไหมไม่มีจริงผมไม่รู้ครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นทรัมป์อ่ะทรัมป์จะตอบว่ามี
อืม
แน่ๆ มีไม่มีไม่รู้แต่ทรัมป์มาตอบว่ามีถามว่าทำไมถึงทำแบบนั้นเพราะว่าทรัมป์เองเนี่ยไม่อยากให้ประเทศตัวเองอ่ะเกิดจลาจลหรอกครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดจลาจลแน่ๆนะครับ ผมเชื่อว่าทรัมป์ต้องตอบว่ามีครบครับอาจจะเกินด้วยซ้ำในมุมผมนะผมตอบประมาณนี้ครับครับผม
อืมนะฮะเชิญคุณพีครับ
ครับอย่างที่เราทราบกันเนาะก็คือว่านะครับมีการตรวจสอบครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับในวันที่
เสริม
23 กันยาปี 1974 นะครับก็เป็นการตรวจสอบนะครับห้องนิรภัยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตรวจสอบเพียงแค่1ใน15 ห้องเท่านั้นนะครับแล้วก็มีการให้เจ้าหน้าที่ไปดูแค่2ชั่วโมงนะครับแต่สิ่งที่พบเนี่ยกลับเป็นคำถามนะครับว่าทองที่นำมาโชว์เนี่ยนะครับในครั้งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับมันมีเพียงแค่ 6% นะครับผมแล้วก็ไม่มีตัว serial number นะครับในการ reference ของทองเลยแล้วก็ไม่มีการทดสอบความบริสุทธิ์อีกนะครับแล้วก็ไม่ยืนยันว่านะครับเป็นทองของอเมริกาทั้งหมดหรือไม่นะครับนับตั้งแต่นั้นนะครับเราจะไม่เห็นการตรวจสอบเลยนะครับแม้ว่าจะมี ช่วงที่ผ่านมาจะมีเหล่าสสนะครับสวเนี่ยพยายามจะนะครับเข้าไปการตรวจสอบนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นปี 2010 นะครับปี 2021 นะครับมีการร่างกฎหมายนะครับเพื่อที่จะแบบเข้าไปตรวจสอบนะครับผมนะฮะซึ่งเคสนี้ก็เป็นเคสล่าสุดที่คุณอีลอน มัสก์นะครับก็จะในทีมงาน DOS เนี่ยจะเข้ามาตรวจสอบในรอบนี้นะครับซึ่ง direction เนี่ยผมคล้ายๆคุณท่านเลยก็คือว่าโดยส่วนตัวแล้วนะครับก็มองว่า Fort Knox เนี่ยนะครับถึงไม่มีจริงนะครับผมก็มองว่าคุณทรัมป์เนี่ยก็น่าจะบอกว่ามีหรือว่าถ้าเกิดมีการตรวจสอบจริงผมก็มองว่าน่าจะมีการตรวจสอบแค่บางส่วนไม่ได้ตรวจสอบทั้งหมดนะครับผมนะฮะแน่นอนครับว่ามันมีประเด็นอย่างนี้ครับ หนึ่งเลยก็คือสหรัฐไม่มีความนะครับไม่มีแรงจูงใจในการตรวจสอบนั่นก็คือการเปิดเผยข้อมูลนะครับต้องการเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะสร้างความเสี่ยงทางการเมืองและเศรษฐกิจนะครับ2นะครับหากมีปัญหาเกี่ยวกับปริมาณหรือคุณภาพที่ไม่เพียงพอเนี่ยอาจสร้างความสูญเสียนะครับในฐานะมหาอำนาจทางการเงินนะครับหรือแม้ในอดีตเองเนี่ยแม้แต่เฟดเองก็ยังไม่เคยที่จะกดดันให้มีการตรวจสอบเลยนะครับผมมองว่าตรงนี้แหละมันด้วยความที่แบบตรวจสอบไปก็เข้าเนื้อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มองว่าอาจจะมีการตรวจสอบแค่บางส่วนแต่ว่าอาจจะไม่ทั้งหมดนะครับผมนะฮะแน่นอนครับว่านะครับอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยตลาดทองคำก็ยังอ้างอิงปัจจัยมหภาคนะครับมากกว่าทองคำสำรองของอเมริกานะครับผมก็ยังมองว่า นะครับในทองของอเมริกาแน่นอนมันอาจจะแบบถ้าเกิดมันไม่มีจริงหรืออะไรเนี่ยมันอาจจะมีการนะครับปรับตัวนะครับของตัวดอลลาร์ลงแล้วก็อาจจะหนุนราคาทองคำขึ้น ราคาทองปรับตัวขึ้นแต่อย่างไรแล้วผมก็ยังมองว่าเศรษฐกิจมหภาคเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวนะครับปริมาณทองคำสำรองของอเมริกาอย่างเดียวนะครับผมตอนนี้นะครับมันก็ทุกคนก็จะไปโฟกัสกันที่นโยบายการเงินของเฟดอัตราเงินเฟ้อนะครับกองทุน
อืม
ETF ทองคำนะครับผมแล้วก็แม้มีการตรวจสอบจริงนะครับแต่ผลกระทบก็อาจจะไม่รุนแรงผมมองว่าอย่างนี้นะครับถ้ามีทองคำอยู่ครบแน่นอนนะครับตลาดก็จะรับรู้ว่าโอเคเป็นเรื่องปกตินะครับและอาจไม่ส่งผลต่อราคาทองมากนักนะครับแต่ถ้าพบปัญหาผมก็มองว่าราคาทองเนี่ยอาจจะพุ่งนะครับได้นะครับในปัจจัยระยะสั้นได้นะครับแต่สุดท้ายตลาดนะครับก็ยังไปอิงในเรื่องของอุปสงค์อุปทานกับทองคำมากอยู่ดีนะครับฉะนั้นผมก็ยังมองว่า direction เดียวกันมีหรือไม่มีนะครับคุณทรัมป์ก็น่าจะพูดแบบไม่เอาเข้าเนื้อตัวเองใช่ไหมฮะก็คือแบบไม่เปิดแผลตัวเองนะครับก็บอกว่า มีไว้ก่อนนะครับหรือว่ามีแค่บางส่วนให้ตรวจสอบแค่บางส่วนนะครับผมเพราะว่ามันจะกระทบในส่วนของความน่าเชื่อถือของอเมริกาเองครับผม
อืม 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 Fort Knox นะฮะคือเป็นประเด็นที่ฮือฮาแต่ว่าทั้งคุณพีคุณฮั่นมองเหมือนกันว่า
ครับ ครับ ครับ
สุดท้ายคุณทรัมป์ออกมาก็ ต้องประกาศแหละว่าทุกอย่างนะฮะเป็นไปตามที่ประกาศตัวเลขไว้นะฮะ ซึ่งไทม์ไลน์มันยังไงฮะถ้ามันจะมีการตรวจมันจะ ตรวจเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่นะฮะระหว่างทางมันจะมีอะไรที่แบบเป็น เรื่องฮือฮาไหมนะว่าบางทีการลงทุนเนี่ย มันไม่ได้รอถึงไอ้ตัวเลขหรือ fact ที่ออกมานะฮะมันอยู่ระหว่างทางมันมีอะไรที่น่ากังวลไหมระหว่างทางวันเริ่มต้นถึงวันประกาศผลนะฮะไทม์ไลน์เป็นยังไงฮะหลังจากนี้
ครับ
ในมุมผมเองผมมองว่าไทม์ไลน์อะครับก็คือว่ามันต้องใช้เวลาประมาณนึงในการตรวจเพราะว่าทองส่วนใหญ่อะเป็นทองกิโล นะครับเพราะว่าเขามีตั้ง
อืม
8,000 ตัน 8,000 ตันนี่คือคูณพันเข้าไปครับนั่นคือก้อนที่เขาต้องมีการนับไม่ใช่ง่ายๆแน่นอนแล้วก็ตรวจสอบว่ามันแท้ไม่แท้อะมันตรวจสอบยากครับเวลาเนี่ยก็ใช้ประมาณผมว่าอย่างน้อยๆอะก็มีไตรมาสนึงอะต้องมีแน่ๆ
อืม
ถามว่าแล้วระหว่างเนี้ยเราต้องติดตามแบบไหนในเมื่อหน่วยงานที่มีการตรวจสอบอะครับคือหน่วยงานของ
3 เดือนขึ้น อืม
Elon Musk สิ่งที่น่ากังวลเนี่ยก็คือผ่านทาง X นั่นแหละ นะครับ
อืม
คือถามว่าทำไมถึงต้องดู X
โพสต์รายวัน
ใช่ผมกังวลเรื่องนั้นว่า
โพสต์รายวัน
เอ๊ะวันนี้บอกว่าทองไม่ดีแฮะโพสต์ซะหน่อย
อืม อืม
หรือยังไงอันนั้นคือสิ่งที่น่ากลัว
อืม
ผมอะกังวลแค่ว่าคือถ้าเป็นทรัมป์ตรวจสอบเองอะความกังวลอะจะน้อยกว่า แต่ถ้าเป็น Elon Musk ทำอะ
อืม
Elon Musk อะ ไม่ค่อยไว้หน้าใครเท่าไหร่แต่ผมว่าน่าจะคุยกับทรัมป์ก่อนเพราะว่าการที่ออกมาโดยแบบพลการอะมันจะทำให้
อืม อืม
เปลี่ยนโอกาสเป็นวิกฤตแทนนะครับ มันไม่ใช่เปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาส
อืม เปลี่ยนวิกฤต
ใช่
นะ
ใช่
เปลี่ยนโอกาสเป็นวิกฤตมันยากครับ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดจะลุ้นก็ต้องลุ้นกับaccount ของทาง Elon Musk ผ่านแพลตฟอร์ม X ครับนะครับผมประมาณนี้ครับ
อืมใครจะไปแบนแกไม่ได้นะแกเป็นเจ้าของ X เองอืม <laughs> โอ้ยอีลอนมัสนี่
ใช่ครับ
top form มากนะฮะแล้วมาเจอทรัมป์อีกนะฮะท่าน
ครับผม
president มาเจอกับรัฐมนตรีที่แบบ
อืม
คู่ขากันมากเลยนะฮะแล้ว คุณฮั่นบอกว่า ไอการตรวจสอบเนี่ยใช้เวลาประมาณ3 เดือนนะหนึ่งไตรมาสอย่างน้อยเลยนะนะฮะ
ครับ
ซึ่งมันก็มี process ของมันนะแต่สิ่งที่มันต้อง สังเกตแล้วก็ระมัดระวังก็คือการโพสต์นะ Twitter นะหรือ X ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ มีความกังวลไหมว่าเอ๊ะแบบ มันจะมีเคสมาอย่างนี้ที่นักลงทุนน่าจะต้องระมัดระวังเอาวันดีคืนดี มี X จากท่านเจ้าของเองเนี่ยนะโพสต์ออกมาลักษณะไหนจะส่งผลอย่างไหนอะไรแบบนี้ฮะ
คือผมมองว่า มันมีโอกาสแต่ประมาณ 10% นะครับคือผมไม่ปิดโอกาสแหละนะครับแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่า ถ้าเกิดในกรณีที่ อีลอน มัสก์ทำอะคำถามคืออีลอน มัสก์จะได้ประโยชน์เรื่องอะไรบ้าง มันก็ต้องคิดในมุมของทฤษฎีเกมด้วยครับว่าใช่
คริปโต
แต่ว่าถามว่าถ้าเกิดบอกว่าทองขาดขึ้นมาเนี่ยคริปโตไม่ได้เป็นปัจจัยที่เข้า
อ่า อืม
มาบวกนะครับแต่มันจะบวกกับทองแทน ถามว่าถ้าคุยเรื่องคริปโตนิดนึงเนี่ย ถามว่าคริปโตมันบวกไหมรอบนี้เราจะเห็นว่าคริปโตลงแรงนะครับ
อืม
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ เขาคิดกันว่าทรัมป์อ่ะจะจัดตั้งกองทุนคริปโตให้เป็นกองทุนสำรองของอเมริกาแล้วก็ต้องซื้อคริปโตเพิ่มทำให้เฮ้ยคนต้องการคริปโตใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วอ่ะทรัมป์อ่ะเขาบิดตรงที่ว่าเอาคริปโตเนี่ยที่มาจากการยึดเนี่ย มาเป็นทุนสำรองแต่ผมอ่ะเห็นเรื่องนี้อยู่แล้วครับว่าเขาอ่ะแค่ต้องการเอาสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยให้มันถูกกฎหมายในมือเขาเพื่อเพิ่มทรัพย์สินของอเมริกาให้สูงขึ้นนะครับอันนี้แวะไปเรื่องคริปโตแป๊บนึงเนาะ
อืม อืม
นะครับแล้วก็ตอบสุดท้ายก็คือว่าสรุปก็คือมีโอกาสเห็นแต่น้อยมากครับแต่ถ้าเกิดเห็นจริงๆแล้วบอกว่าลดน้อยลงอ่ะราคาทองคำพุ่งเยอะแน่นอนครับประมาณนี้ครับ
อืม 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 ครับโอเคงั้นถามต่อแล้วกันนะฮะทั้งคุณพีคุณท่านวันนี้ได้ประโยชน์มากมายนะครับเห็นภาพรวม ถ้าให้เรียง priority นะฮะที่เราน่าจะจับตา1 2 3 4ในปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจนะ demand supply นะสงครามหรือเรื่องของตัว Fort Knox นะฮะหรืออื่นๆเนี่ยถ้าไล่แบบ1 2 3 4นะฮะ ให้น้ำหนักอะไรนะฮะ มากที่สุดกับ
กับประเด็นใช่ไหมครับ ถ้าเป็นผมอ่ะหนึ่งคือทรัมป์ครับ
ครับ
หนึ่งคือทรัมป์เลยใช่ครับหนึ่งคือทรัมป์คือมันครอบคลุมดีนะครับเพราะเนื่องจากว่าทรัมป์อ่ะมีนโยบายอยู่ในมือไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าสงครามรัสเซียยูเครนอยู่ในมือทรัมป์หมดครับถ้ารวมโดยรวมคือต้องเป็นทรัมป์
<laughs> เหรอ อืม ไม่ผมว่า <laughs> โทษที โทษทีคุยวันเนี้ยคือผมแทรกขำอะไรรู้ป่ะ
ครับ
คือธรรมดาเราคุยเรื่องของการลงทุนนะเราจะมองว่าเอ้ยจะต้องมองตัวเลขเศรษฐกิจนะเรื่องของ
ครับ
fundamental นู่นนี่นั่นนะฮะแต่คุณฮั่นตอบมาทันทีเลยว่าปัจจัยหนึ่งก็คือคุณทรัมป์อ่ะเชิญต่อเลยฮะ
ใช่ครับคือถามว่าโดยปกติแล้วถ้าเป็นไบเดนมาผมตอบปัจจัยทางเศรษฐกิจนะครับเป็นตัวเลขแน่นอน
อืม
จะไม่ตอบว่าเป็นทรัมป์
อืม
เพราะว่า president คนนี้ มีความพิเศษ ท่านจะเห็นว่าสินทรัพย์อะไรก็ตามอ่ะจะเปลี่ยนแปลงผ่านทางฝั่งของ Truth Social ลองไปดูได้ครับ Truth Social ของทรัมป์เองเนี่ยโพสต์เกือบทุกวันและโพสต์แต่ละอย่างนะ มีแต่เรื่องนะครับมีแต่เรื่องจริงๆลองลงมาก็ถึงเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยแหละครับ
อืม อืม
ว่าถามว่าตัวเลขเศรษฐกิจตรงนี้มันผูกกับใครมันผูกกับเฟดครับ เพราะว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสในการลดดอกเบี้ยต่อหากเงินเฟ้อเนี่ยมันปรับตัวลงมานะครับเราก็ต้องบอกเห็นภาพแบบนั้นนะครับผมให้ที่1คือทรัมป์ครับ2คือในฝั่งของตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็3คือเรื่องของเฟดครับที่จะมีโอกาสลดหรือขึ้นดอกเบี้ยครับผม
อืม อืม ครับ อืม ครับโอเคขอบคุณครับคุณพีนะฮะมองอย่างเดียวกันเลยไหมครับ
สเกลก็ยังมอง direction เดียวกันนะก็คือเรามองในเรื่องของตัว key ทุกปัญหาตอนนี้ก็คืออยู่ที่ทรัมป์หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนโยบายการต่างประเทศนะครับนโยบายกำแพงภาษีนะครับซึ่งยังเป็นนะครับเอฟเฟกต่อตลาดทองคำนะครับและที่สำคัญเลยก็คือหากเราย้อนดูไปช่วงของสถิตินะครับที่คุณทรัมป์ดำรงตำแหน่งเนี่ยนะครับในช่วงของปีแรกหรือทั้ง 3-4 ปีนะครับต่อมาในช่วงของปี 2017 เราจะพบได้เลยว่านะครับในช่วง period ดังกล่าวเนี่ยนะครับตลาดทองคำเนี่ย ปรับตัวขึ้นค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าคุณทรัมป์เนี่ยนะครับมักจะสร้างความไม่แน่นอนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเลยครับในสัมภาษณ์ของคุณทรัมป์เนี่ยให้ข้อมูลล่าสุดว่านะครับผมนะฮะในประเด็นในเรื่องของนะครับกำแพงภาษีในการขึ้นภาษีใดๆนะครับเหมือนกับว่านะครับตอนนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับผมก็มองว่าแกยังมีลูกเล่นอะไรอีกมากมายตลอดทั้งปีนี้เลยนะครับแล้วก็ไปอีก4ปียาวๆเลยผมมองว่าถ้าภาพแบบนี้นะครับมันยังเกิด action นะครับจากคุณทรัมป์มาเรื่อยๆเรื่อยๆและสงครามการค้ามันดูไม่แผ่วลงเลยนะครับทองคำนะครับมีโอกาสปรับตัวแน่นอนนะครับแล้วก็ priority ที่2นะครับเราก็จะมองในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจครับผมนะฮะของฝั่งอเมริกาตัวเลขตลาดแรงงานตัวเลขเงินเฟ้อนะครับตัวเลข GDP ต่างๆเรามาดูซิว่าเฮ้ยนะครับตัวเลขนะครับมันดีหรือแย่ลงนะครับผมแน่นอนถ้าเกิดแย่นะครับหนี้สาธารณะปรับตัวสูงตรงนี้นะครับก็อาจจะทำให้ในส่วนของดอลลาร์มีโอกาสอ่อนและหนุนทองได้นะครับประเด็นที่3ก็เป็นในคีย์ในเรื่องของสงครามนั่นเองนะครับจะจบอยู่หรือเปล่านะครับรัสเซียกับยูเครนประเด็นที่4นะครับอาจจะเรียงในเรื่องของตัว เฟดเนาะนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับจะลดดอกเบี้ยในปีนี้บ้างหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้ตลาดนะครับก็ forecast ไว้ว่าจะลด 3 ครั้งเลยนะครับสตาร์ทเดือนมิถุนายนนะครับถ้าคุณเจอโรมดับฝันแน่นอนครับว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่จะต้องดูตัวเลขเศรษฐกิจต่อเนื่องกันไปเลยแล้วก็จะส่งผลต่อคุณเจอโรมพาวเวลว่าจะเอายังไงกับดอกเบี้ยปีนี้ดีโอเคถ้าเกิดมีการลดดอกเบี้ยโอเคทองเปอร์เซ็นต์ในการไปต่อเนี่ยมีค่อนข้างสูงแต่ว่าถ้าสงบในเรื่องของดอกเบี้ยลดลงเนี่ยนะครับทองมีโอกาสปรับตัวลดลงได้แล้วก็ประเด็นต่อกันก็คือ Fort Knox นะครับผมแล้วก็ดูในเรื่องของตัว demand supply ทั่วไปนะครับผมแล้วก็ดูในเรื่องของ volume นะครับจากเรา Central Bank ในการเข้าซื้อทองคำในปีนี้นะครับภาพรวมหลักๆก็จะให้คุณทรัมป์เป็น key แล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยคุณทรัมป์ก็สร้างนะครับความผันผวนในตลาดทองนะครับทิ้งไว้เยอะเลยนะครับในช่วง period ดังกล่าวครับผม